เขาดีดที่มันเป็นลักษณะเป็นก้อนๆคล้ายๆขนมอะค่ะลงมาใส่ตัวหนูประมาณสามเหมือน สามถึงห้า ก้อนนะคะแต่ตอนเมื่อตอนกลางคืนหนูก็คิดว่ามันเป็นขนม เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนมิถุนาหกห้าค่ะ หนูไปเฝ้าแม่นอนโรงพยาบาล แม่หนูเป็นเส้นเลือดในสมองแตกอะค่ะ ช่วงเวลาตีสามถึงตีสี่นะคะ หนูนอนอยู่ใต้เตียงเนาะ แล้วก็รู้สึกเหมือนมีวัตถุบางอย่างเป็นก้อนๆนะคะร่วงมาใส่ตัว แล้วหนูก็เลยเออเหมือนเหลือบขึ้นไปเห็นนะคะว่ามียายเตียงข้างๆอะค่ะ เขาดีดที่มันเป็นลักษณะเป็นก้อนๆคล้ายๆขนมอะค่ะ ลงมาใส่ตัวหนูประมาณสามเหมือน สามถึงห้า ก้อนนะคะ หนูก็เลยยังตะโกนเหมือนบอกแกอยู่เลยว่า ถ้ายังดีดอยู่อย่างเงี้ยค่ะ จะดีดคืนนะอะไรนะอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนเมื่อตอนกลางคืนหนูก็คิดว่ามันเป็นขนม พอมาตอนเช้าอะค่ะ ช่วงประมาณตีห้าค่ะ หนูก็ตื่นมาก็หนูกับแฟนก็มานั่งพิจารณาก้อนกันอยู่ว่ามันคือก้อนอะไรเนาะ เพราะว่ามันสี่ห้าก้อนเลยค่ะ ก็เลยนั่งดูว่าลักษณะมันแปลกๆ ตอนแรกหนูก็จะหยิบขึ้นมาดมว่ามันคือก้อนอะไร เพราะว่าใส่แมสกันอยู่ค่ะ ก็เลยจะไม่ได้กลิ่นจนแฟนหนูบอกว่าเออมันแปลกๆนะ เพราะว่าแถวนี้ไม่มีเด็กเลย ก็เลยให้ใช้ถุงพลาสติกครอบมือแล้วก็เก็บอะค่ะ ช่วงแล้วต่อมาก็คือช่วงเจ็ดโมงหกโมงอย่างเงี้ยค่ะ มีญาติของของยายเตียงข้างๆอะมา เขาว่าเหมือนมาเปลี่ยนแพมเพิร์สอะค่ะ จังหวะที่ล้อมม่านแล้วเปลี่ยนแพมเพิร์สข้างในอะมีก้อนลักษณะดังกล่าวอะค่ะร่วงลงมาประมาณ สองถึงสาม ก้อน หนูก็เลยอื้อเอะใจแล้ว ก็เลยแจ้งญาติว่าขอขอขอดูในม่านหน่อยได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ พอดูไปแล้วอะค่ะ มันมีก้อนลักษณะที่ร่วงอย่างเมื่อคืนนะคะ อยู่เต็มแพมเพิร์สแพมเพิร์สของยายเลยค่ะพี่ ก็เลยอ๋อเลยคิดว่าเออมันน่าจะเป็นถ่ายแกอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเราเห็นไหมตอนที่ยายเขาควักออกมาจากแพมเพิร์สแล้วมันมันดีด
หนู อ๋อเห็นค่ะพี่เหมือนควักมาแล้วก็มาดีดใส่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ยังไม่คิดว่ามันเป็นถ่าย
อืม
จนตอนเช้าก็แจ้งญาติไปว่าเออพี่ยายดีดถ่ายใส่หนูทั้งคืนเลยนะ อย่างเงี้ยค่ะ
ที่เราที่เราลงก็คือเหมือนแบบเป็นเป็น
ญาติ
ไม่เคยเจอเลยมาลงไว้
ไม่เคยเจอค่ะพี่ เพราะว่าเหมือนไม่ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ด้วย พอแจ้งญาติปุ๊บญาติก็ขอโทษนะคะ ส่วนหนูก็ไม่ได้เหมือนไม่ได้ติดใจอะไร เพราะว่าแกก็ไม่ได้มีคนเฝ้าด้วยอะค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไอ จี YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อให้กำลังใจกับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ